วันนี้ก็จะมาทำอะไรที่มันแปลกใหม่ นะคะ กว่าเดิมหรือเปล่า ก็คือใกล้ที่จะเข้าสู่บรรยากาศ Miss Universe Thailand ปี 2021 แล้วก็ เราจะให้สามี
มาเลือก
ของเรามาเลือกดูนะคะ ซึ่งเขาไม่รู้เลยว่าใครเป็นใคร แล้วก็ไม่รู้เลยว่า คนไหนเป็นตัวเก่ง คนไหนอะไรยังไง คือส้มอะเอารูปให้ดูเฉยๆ คนที่เข้ารอบ 30 คน แล้วก็ให้เขาชี้มา 10 คนเท่านั้นว่าโอเค คนไหนที่แบบ เข้าตาเนาะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูทีละคนนะคะ โอเค คนแรก น้องมีมี คนนี้ นะคะ คนแรก คนที่สอง จะเป็นใครไปได้นอกจากทารีนาโบเทส นะคะทารีนา โอเค อุ้ย ต่อไปน้อง น้องอะไรเนี่ย เพิร์ชใช่ป่ะ
เพิร์ช
น่าจะน้องเพิร์ชนะ ถ้าผิดขอโทษด้วย คนนี้ หรือหนูพี่วะ สักคนนึงเนี่ย ต่อไป น้องมด รูปนี้สวยจังตึ้ง ต่อไป เชียร์อยู่แอบเชียร์อยู่แตงกวา หุ่นแซ่บ ยิ้มสวย ต่อไป อูลี่ ตรงนี้ก็คือจักรวาลนี้คือเธอ ต่อไป แอนชิลี รูปนี้ก็คือ ดี โอเค ต่อไป เราต้องพูดชื่อผิดแน่เลย คนนี้คือเพิร์ช นี่เพิร์ช สรุป อ๋อม โอเค แล้วก็เอลซ่า ก็ หุ่นเสีย คนเมื่อกี้นี้ น่าจะชื่อ บอกผิดไปนะคะ เดี๋ยวนะ สักครู่ นี่ก็จะหมิวพีนะ ใช่ถูกปะ
เบอร์อะไรอ่ะ
ใช่ น่าจะน้องมิวพี โอเค ได้10คนแล้ว ทีนี้ จาก10คน แยกเข้าไปอีก ให้เหลือ5ลองสิ ท่าน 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 ไม่ต้องคิดเยอะ อะไร
อืม อืม
ลองดูนะคะ ยากตรงไหนเนี่ย
คนนี้อ่ะ
บอก โอเค คนนี้นะ
คนนี้อ่ะ
5คนนะ
คนนี้อ่ะ
ไม่รู้ up to you
คนเนี้ย คนนี้น่ารักดี
อือฮึ
ครบยัง
อยากอีกคนหนึ่ง
คนเนี้ย
เอลซ่าเหรอ จริงๆ ขาดคนนี้นะ แป๊บนึง ขาด ชื่ออะไรอ่ะ แป๊บนะคะ แป๊บนะคะ ขาดเมลินดา นี่ ขาดคนนี้ นี่ ขาดคนนี้ เอาไหม ตัดอันนี้ออก
อืมคนนี้สวยกว่า
โอเค โอเค ได้5คนแล้วนะคะ Top 5 ของคุณสา ก็จะมีดังต่อไปนี้ มี ใครมั่ง <laughs> มีมี่เหรอ มี มีมี่ มี ทารีนาโบเทส ใครอีก แล้วก็มีน้อง แตงกวา หวานก็ได้ เสียก็ได้ แล้วก็น้อง อูลี่ ก็คงไม่ แล้วก็อีกคนนึงก็เป็น เมลินดา ขอดูหน่อย แป๊บนึงนะคะ เมลินดา ในนี้ไม่มีไอเนี่ย ไหน นี่นะคะ เมลินดา เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย อบซึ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 บ นี่ โอเค อ่ะ ทีนี้ สาม อ่ะ top 3ให้เลือกค่ะ เอาเนี่ย มิมี่ ทารีน่า แตงกวา อูลี่ มารินดา ไหนลอง top 3เล่น ๆ ดิ ทัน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 
สองคนสุดท้ายอะ สามคนสุดท้าย แตงกวา
โอเค แตงกวา เดี๋ยวเราค่อยถามว่าเพราะอะไรนะ เมลินดา โอเค เขาให้ ส่งรูป เมลิอยากได้รูป เมลินดา มาใน โอเค เดี๋ยวหาในนี้เอา สักครู่นะคะทุกคน นี่ เราก็มีนะ เยี่ยม ไม่ได้เตรียมอะไรเลย เลิศ หนังเลิศนะ เมลินดา ทำไมสวยอย่างนี้ ใช่ไหม ใช่ป่าวะ
ใช่ไหม
น่าจะใช่นะ Hold on เออ เราช่างมันเถอะค่ะ เอาเป็นว่า top 3เขาให้แตงกวา อูลี่ แล้วก็เมลินดา ขอเหตุผลว่าทำไมถึงให้ แตงกวา
ก็ทั้งหวานทั้งเซ็กซี่
แค่นี้
อืมดูดีอ่ะ ถ่ายออกมาแล้วดูดี
หามาแล้วดูดี
ใช่
โอเค แล้วอูลี่อ่ะ
คนไหนอ่ะ
อูลี่ก็
จำไม่ได้ละ
อูลี่คนนี้ อูลี่ คนนี้
ก็ปากสวยนะ แล้วก็ผิวสวย
โอเค แล้วถ้าไปให้เมลินดา
หน้า อินเตอร์ดี เบลินดา ดูเขาสง่าดีอ่ะ
อือฮึ
อืม
โอเค ทีนี้ งงมากแนวนี้เข้า <laughs> อ๋อ
เอานี่มา
อันนี้ขำๆนะ โอเค ทีนี้ แตงกวาอูลี่เมลินดา ให้เลือกให้คนเดียวที่มงใคร
เมลินดา
ไม่ เพราะ
ก็เขาดูสง่าดี
อันนี้คือแบบแค่
อืม
ไอ้นี่เฉยๆนะ
ลุคเขาดูดี
ยังไม่เห็นแบบว่า ชุดว่ายน้ำเลยนะ ถ้าชุดว่ายน้ำ เสียปะก็เสียอยู่ แต่ก็บางทีบาง ก็นั่นแหละค่ะ
ก็โอเคนะ อืม
แต่โดยส่วนตัวของส้มไม่เหมือนนะ ต้องดูต่อไปในชุดว่ายน้ำรู้สึกจะรอบวันที่ 19มั้ง 19 เมืองไทย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่เขาเดากับที่ส้มเดามันจะตรงกันไหม โอเคค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ